EA Games.
Challenge everything.
สวัสดีฉันชื่อบุ๊กเบิร์ก
Hi, I'm Brooke Burke, and I play Rachel Teller in Need for Speed Underground 2.
ฉันรับบทเป็น เรเชลเทเลอร์ใน Need for Speed Underground 2
Playing a racer in the game was a lot of fun, but on the streets, I make sure to drive safely and responsibly.
การ ลงแข่งในเกมมัน ก็สนุกดีหรอก แต่ถ้า เป็นบนถนนจริง แล้วก็ฉันจะขับระมัดระวังและมีความรับผิดชอบด้วย
When it comes to racing, make sure you only do it on the streets of Underground 2.
ถ้าจะ แข่งแล้วก็ให้ ลุยในถนนแห่ง Underground 2 เท่านั้นนะ
So remember to always use your seatbelt and obey the laws of the road.
แล้วก็จงจดจำไว้ด้วย ให้รัดเข็มขัด นิรภัยเสมอและทำตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ โอ้ วันนี้เรามาเล่น Underground 2 กัน Yo yeah yeah แล้วขอปิดเพลงก่อนเลยครับ <laughs> อ๋อขอปิดเพลง โอเคเบาๆเลยก็ได้ โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Need for Speed Underground 2 กันแล้วครับผม ภาค 2 กันแล้วเย้หลายคนอาจจะลืมนะครับว่าผมเล่นภาค 1 ไปแล้วยังจริงๆผมเล่นภาค 1 ไปนานแล้วครับ ตั้งแต่นู่นประมาณช่วงท้ายๆปีที่แล้วครับ ช่วงนั้นผมเล่นจบไปแล้วนะครับผมตอนแรกผมจะกะเล่นภาค 2 ตอนหลังปีใหม่แบบวันที่ 1 วันที่ 2 อะไรเงี้ยซึ่งขี้เกียจลากยาวจนมาถึงกลางเดือนมิถุนาก็เลยอ่ะมาอัดเลยดีกว่าแบบให้มันมีความหลากหลายด้วยโอ้โหแบบในช่องผมมีแต่ Roblox จนคนแม่งคิดแล้วว่าช่องผมเป็นช่องแบบเน้นเกม Roblox นะไม่ใช่นะผมเป็นช่องที่เน้นเกมแข่งรถนะครับผมแต่ช่วงนี้ไม่ว่างก็เลยอ่ะเรามาเล่นกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมขอตั้งค่าแป๊บหนึ่งชื่ออะไรดีวะ ชื่ออะไรดี อ่ะชื่อ R แล้ว R จบตัวเดียว code name code name มันคือ code name ชื่อ R นะครับผม โอเคเดี๋ยว Option Display อ้าว Detail พระเจ้าเดี๋ยว อัพ Detail ก่อนกราฟิกไม่ต้อง เดี๋ยวจัดที่สุดดีครับโอ้โห คอมเล่นเกมนี้แล้วกระตุกก็โอ้โหไม่รู้จะพูดว่าไง VSync เปิดเลยครับ <laughs> เกมนี้ลากเฟรมยาวแน่นอน Resolution ไม่ต้องไปดูครับเพราะว่าเราไปตั้งไฟล์เรียบร้อยแล้ว Full HD Control โอเค ไม่มีอะไร มา เรามาเริ่ม ตำนานบทใหม่ในภาค 2 กันนะครับผม ไป6 เดือนก่อนหน้า
Hey, Hotshot, you're cleaning up out there.
เฮ้คนเก่ง นายกวาดชัยชนะแถวนี้เรียบเลยนะ
You took out Eddie, scored the babe.
นายโค่น เอ็ดดี้ลงได้ชนะ
Have you thought about what's next?
แบบขาดลอย นายคิดหรือยังว่าจะทำอะไรต่อไปอ่ะ
I don't think there's anyone out there that can beat you.
ฉันคิดว่านาย มันเทพจนไม่มีใครชนะนายได้แล้วล่ะ
We like what we see.
ฉันประทับใจในสิ่งที่ฉันเห็นเลย ฉันมีสิ่งพิเศษสำหรับ
Throw my posse for you,
นาย
and I ain't taking no for an answer.
ฉันหวังว่า คงไม่ได้รับการปฏิเสธนะ ว่ายังไงล่ะ
What's it gonna be?
Hey, the party's kicking and they want their star.
เฮ้ย งานเลี้ยงเริ่มขึ้นแล้วและพวกเขาต้องการตัวเอก ของงานอ่ะนายควรจะมาด่วนเลย
Better get here quick. Hello? Hello?
Yeah, everything's cool.
ใช่ ทุกอย่างไปได้สวย
I just had to take care of
ฉันแค่ ต้องการจัดการกับปัญหาจิ๊บจ๊อยแค่นั้นเองณ
a little problem.
ปัจจุบัน ฉันคิดว่านาย
I figured you might want to change things up to help clear your head.
คงอยากจะเปลี่ยนบาง อย่างเพื่อลบ ความคิดออกไป
Can't say I blame you.
ฉันไม่อยากว่านายหรอก นะเฮ้ย
Hey, listen.
ฟัง นะ
When you get to Bayview, my gal Rachel will hook you up.
เมื่อนาย ไปถึงเบ วิล เด็กของฉันเรเช ล
She's loaned you her ride.
จะไปกับนาย
It's at the airport waiting.
เธอวานให้นายไปส่งที่สนามบิน
Now it's her baby, so be gentle.
รักษามารยาทหน่อยล่ะ
Good luck, bro.
โชคดีเพื่อน แล้วเจอกัน
Be seeing ya.
เฮ้เป็นยังไงบ้าง
Hey, how's it going?
ฉันชื่อเรเชล
I'm Rachel, Samantha's friend.
เพื่อน ของซามาธา
I heard your plane finally got in.
ฉันได้ยินเสียงเครื่องบินลงจอด แล้วยินดีต้อนรับสู่เบวิล
Well, welcome to Bayview. Hey, if you haven't already guessed it, what you're hearing is the car's short message system, otherwise known as SMS.
เฮ้มีสิ่งหนึ่งที่ นายจะต้องเข้าใจ นั่นคือระบบ ข้อความ สั้นนั่นเอง อยากให้ รู้ไว้นี่คือ SMS ไม่รู้ว่าคุณรู้จัก
I don't know if you're familiar with it, so I set it up for first-time use.
มันหรือเปล่าฉันก็เลย ตั้งมันขึ้นเพื่อใช้ ครั้งแรก
Read the instructions to find out how it works.
อ่านคำแนะนำ เพื่อดูว่ามันทำงานอย่างไร โอเค มาครับ ก็เนื้อเรื่องก็ ปฏิปต่อจากภาคแรกนิดนึงก็คือตัวเอกจากภาคที่แรก ภาคที่แล้วนะครับผมก็คือตัวเราแล้วแหละในภาคแรกอ่ะก็แข่งกัน ดูดีนะครับผม จนมาพลาดท่า <laughs> โอเค นี่คือจากเรเชลนะครับผม ก็คือคำแนะนำในการใช้ SMS ที่ได้รับสู่ SMS นะครับผม Message ข้อความสั้น ระบบข้อความสั้น จะเรียกว่าอย่างนี้ป่าวะ ซึ่งเป็น วิธีที่คุณจะได้รับข้อมูลในระหว่างการเล่นเกมนะครับผม เมื่อคุณได้รับข้อความ จะปรากฏเป็น รูปซองจดหมายบนหน้าจอนะครับผม เราสามารถอ่านข้อความ ไอคอน Message จะมีหลายสี นะครับผม มันขึ้นอยู่กับ ชนิดของข้อความนะครับผม ก็จะมีสีแดง สีเขียวถ้าจำไม่ผิดนะ รายการแข่งจะปรากฏ บน เป็นไอคอนด้านบนของตัวแสดงข้อความ กด Enter เข้าการแข่งหรือร้านค้านะครับผม เพื่อเป็นการแบบอนุญาตในการเข้าไปนะ การแข่งของแต่ละประเภทจะมีความแตกต่างกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น circuit sprint drift drag แล้วก็ทัวร์นาเมนต์อะไรประมาณนี้ครับผมมันจะมีไอคอนที่แตกต่างกันไปแต่ละสีนะครับผม ถ้าจะดูความก้าวหน้า ความคืบหน้าของเนื้อเรื่องนะครับผม ให้ดูที่เมนู แล้วก็ดูดาวรถ นะครับผม สามารถดูดาวรถว่ารถเราอ่ะมีความนิยมมากขนาดไหนนะ ซึ่งภาคนี้ก็ต้องมีความสำคัญเหมือนกัน ก็มีเรื่อง GPS อีเวนต์นำทางอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคไม่มีอะไรมาก ไป อุ้ยเพลงดังแป๊บนึง ผมปิดเพลงดีไหมวะ มันติดลิขสิทธิ์อะดิประเด็นอะ ผมก็ปิดเพลงแล้วนะ เกม music โอ้โหตายลืมปิด เบาได้ป่าวะ
Now check out the mini-map. It's simple to use, but make sure you get familiar with it. This is the big city, you know. I need my ride back soon, so meet me at the car lot highlighted on the mini-map.
ให้เราดู minimap โอเค กด Killer Status เพื่อดู เปิดดู status ระหว่างเดินเรื่องเหรอ จะพบข้อมูลเกี่ยวกับ ผลงานตัวคุณผลงานที่เราทำ ระดับคะแนนของรถคุณ สามารถกดลูกศรขวา เพื่อไปดูรายการเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ระบบต่างๆ โอเคไม่มีปัญหาอะไร ไม่ใช่เนื้อเรื่องอะไรขนาดนั้นหรอก <laughs> มา อยากเล่นมานานแล้ว
Yo, Rachel, heads up for some runs for you. Bunch of losers gathering for some racing. Now, it's a chance to add some easy coin to your account. I'm sending you the locations right now. I see you there.
แต่ก่อนอื่นมันมีให้เราแข่งนะครับผม เฮ้ย ขอแข่งก่อนแล้วกัน
Hey, Rach. What up, girl? Word on the wire is that there's some action brewing in Fort Union. I haven't been able to pinpoint the exact location, but you should be able to find them without much problem. My boy said some easy pickings, so I thought you might want in. Good luck. I'm out.
Man, you got to be kidding me.
โอ้ มา โอ้อีคลิป รถแต่ละคัน ไป โอ้โห ภาคนี้คือจะดีหน่อยครับ คือมันสามารถ regen NOS ได้ ไม่เหมือนภาคแรก แล้วเหมือนว่าภาคนี้ NOS จะมีประโยชน์มากนะ เอาว่ะ นี่ มาเลย บอเซ่ ถือว่าภาคนี้ถือว่าน่าจะนานกว่าภาคแรกนะ ภาคแรกนี่กี่ part นะ 20 part ปะ ถ้าจำไม่ผิด 20 part ที่จริงอาจจะเป็นแค่ 19 part แต่แยกซอย part สุดท้าย เพราะมันมี 2 บอส รวมกันเป็น 20 part แต่ว่าภาคนี้คอนเทนต์เยอะครับ ส่วน AI ไอ้พวกนักแข่งพวกคู่แข่งนะครับ ผมปรับโหมดให้เป็นยากสุดนะ ยากสุดในเกมแล้วยังไม่ใช่ mod นะ ผมไม่รู้ว่ายากสุดใน mod นี่คือจะเป็นแบบไหนไม่รู้ อาจจะยากจนเล่นไม่ได้ก็ได้ เฮ้ย ฝนตกฝนตก เย้ย อู้ เกมนี้ลำบากมาก แต่ถามตรงว่าภาคนี้น่าจะเป็นภาคที่ควบคุมรถง่ายที่สุดแล้ว ใน <laughs> บรรดา Need for Speed ทั้งหมด มันคล่องตัวครับ มันค่อนข้างที่จะตอบสนองดีกว่าภาคใหม่ๆเยอะเลย Most Wanted ก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ Most Wanted นี่ก็ยากเหมือนกันนะ Underground เนี่ยแหละที่ควบคุมง่ายดี ควบคุมรถง่ายที่สุดแล้วครับ Underground ชนะ อุ้ยเกือบ3 นาทีเนี่ย โอเค
Hey, dude, what's the holdup? You lost or something? The car lot is on the mini-map. Hurry up and get over here. I don't have all night.
ฉันนี่ ไอ้มาโทรมาบอกว่าอะไรวะ มึงไม่ดู minimap หรอวะ ฉันไม่มีเวลาทั้งคืนนะ เออน่าฟาร์มตัง กดยังไงวะ อันนี้กด Tab ปะ ไม่ใช่ Caps Lock ไม่ใช่ Shift ไม่ใช่ เดี๋ยวผมจำไม่ได้แล้วว่ากดค้างไงวะ Enter ป่ะ เออ Enter
Yo, hey, newbie. Heard you've been ripping around town on Rachel's ride. You want to make a couple of Benjamins?
เดี๋ยวต้อง
You just have to say yes to an outrun.
แกล้ง มัน
And win, of course. Come on. What do you say?
มันต้องแกล้งมันครับ คือ อุ้ย ไปแล้ว โอ้รถล้อหลังก็อย่างเงี้ยแหละ ทำไมกูไม่นำวะ กูนำมันแล้วไม่ใช่เหรอ จะเลี้ยวป่าวะ ไม่เลี้ยว สวยเลย เข้าทางผิด เฮ้ยแพ้แล้วเนี่ย อย่าเพิ่ง ใจเย็น เฮ้ย ยังได้อยู่ ยังแก้ทันได้อยู่ เลี้ยว ถ้ากูสงสัยเมื่อกี้ทำไมกูไม่ ได้นำวะ กูก็นำมันแล้วไม่ใช่เฮ้ย ดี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  จะฉีกยังไงก่อน มันยากนะครับ ฉีกไอ้พวกนี้ แล้วคุณดูดิ คุณดูรถมันดิ ในตัดตลอดเวลา เออ นั่นแหละ ผมนำละ เอาเว้ย เอาเว้ย แม่งถูกนำ ต้องเล่นวิธีนี้ละ สวนทางมันเลย ไอ้สัตว์ชนมันใจ โอ้ย เอา โอ้ย ตาย ลำบากลำบนจริง ไม่เป็นรถล้อหลังอ่ะ มันไม่ใช่โฟร์วิวอ่ะ เอาไงดี เนี่ยพวกนี้แม่ง เดี๋ยวมันก็ต้องเลี้ยวตามอ่ะ เดี๋ยวต้องหาวิธีทางให้ สลัดหลุดให้ได้ก่อน บอทค่อนข้างเก่งนะครับ นี่มันยังตามมาเลย ปล่อยกูไปเถอะฮัลโหล โอ้ย ตาย ตาย ดูดิ มันยังตามมาอยู่เลย เฮ้ย เอาเว้ย มันชนละ จังหวะนี้แหละ ใส่กุยแนบ ไปแล้ว อีกนิดเดียว ฮัลโหล อีกนิดเดียว เร็วๆอีกนิดเดียว โอ้โห เอ้ย เห็นไหมบอร์ดมันเก่งมากจริง ต้องยอมรับเลยว่าจะบอร์ดมันเก่ง โอ้ย รถล้อหลังเอ้ย โอ้ย แม่เจ้า ที่ไม่ได้เล่นนานหัวร้อนขึ้นกว่าเดิมแล้วเนี่ย โอ้ยจะแก้ยังไง มันต้องสวนทางครับ แต่ผมหาจังหวะสวนทางไม่ได้เลย เพราะว่าสวนทางมันจะเสียจังหวะ เป็นจังหวะหนึ่งเลย อ๋อมันชนแล้วด้วยวะ <coughs> มันชนแล้วมันชนแล้ว เอามันงงเรียบร้อย
Oh man, beginner's luck.
4 5 นาที
<laughs> You're gonna need it when Rachel finds out you're beating on her ride.
5 นาที สุดยอดจริง ชน นะ คันนี้อะไร ซีวิกเหรอ อ๋อ86เจอ86ครับ
You know, tonight's been real slow for fast rides, so I'll just have to settle on you.
โอเคไป เอางงเรียบร้อย ชนะ
<laughs> That was a dope race, man.
<laughs> 8 วิจบ ครับ <laughs> บอกแล้วมันต้องมีวิธีแก้เขตมัน
Real tight.
บอกเลยการแข่งครั้งนี้มันเล่นฝีมือไม่ได้ครับ มันต้องเล่นด้วยเล่ห์กล ถึงจะชนะ เอาซีวิคคันเดิม เอาอีกไหม มันไม่มา
Dog, <laughs> you must have a malfunction up here, 'cause ain't nobody dumb enough to quarterback the race.
ฮึบ เรียบร้อยนี่เฮ้ย เฮ้ย กูนำไม่ใช่หรอ โอ้
Yo, dog, next time,
ย
try to drive like you want to win.
ไอ้สัตว์แม่ง เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย โอ้ กูก็นำอยู่นะ แต่เสือกว่ากูถูกกลายเป็นคนแรกอ้าวเรียบร้อย โดนอีก แหม่บันเทิงจริงภาคเนี้ย อ้าว เจอมันอีกแล้ว
Boy, I can't believe you, man.
มึงมาอีกรอบดิ
You pulling my leg, right? Come on, fool, get out the way.
มันไม่มาแน่นอน เฮ้ย อย่าปัดดิ โอ้โห โอเค ไอ้แม่ง โอ้ แม่งเสือกปัด โอ้ยยังได้อยู่มั้ง โอเค เกือบ
I got your number, dog.
ไม่หมุนเฉยเลย
You better enjoy it while you can.
เนี่ย รถล้อหลังโอ้โห โคตรเหี้ย ผมไม่ค่อยอยากขับรถล้อหลังเท่าไหร่เลย ตอบสนองก็ไม่ค่อยได้ แต่ว่ากำลังนี้ถือว่าใช้ได้อยู่นะรถล้อหลังอะ แต่ผมเอาคล่องตัวไงผมไม่เอาความลังไง ถ้าเอาความคล่องตัวยังไงก็โฟวิวก็ได้อยู่อะ ไม่มีรถ AI มาจอดมาแล้วใช่ไหม โอเคเดี๋ยวมาแข่งครั้งนี้ ชนเกือบชน โอเค อ้าวเลย
Hey, what are you doing in Rachel's ride? Oh, you're that dude I heard about. Well, let's welcome you the right way. The map is going to show you the course. All out sprint.
โห 3,000 GT เลยเหรอ ซิลิก้า แต่ถามว่าบอร์ดภาคนี้ค่อนข้างที่จะเป็นกลางมากกว่าภาคแรกนะครับ ไอ้ภาคแรกนี่คุณไปดูคลิปเก่าผมได้เลยแต่ละคันนี่โอ้โหอย่างกระติดไอพ่น โอ้โห ไม่รู้ว่ามันจงไม่รู้ว่ามันจงใจหรือว่ามันบั๊กหรือกิจอะไรของมันไม่รู้นะ แต่ผมเห็นแล้วว่าโอ้โหไอ้เชี่ย คือหัวเสีย ถ้าคนทำ challenge แบบยังไงแบบไม่มีวันแพ้อะเล่น challenge แบบ no lose อะ ก็คือหัวเสียเลยนะเจอ AI เล่นแบบเนี้ย เจอกระติกไอพ่น อุ้ยเกือบ ว้า เยอะโอ้ยอ้า อ้า ยา แก้ไขด่วน อุ้ยได้อยู่ ได้อยู่ปะวะ ได้อยู่ได้อยู่โอ้ย แม่งเด้ง <laughs> คือภาคเนี้ยการันตีด้วยการชนแล้วเด้งแบบ ขั้นสุดอะ โอ้ยเกือบไป โอ้พระเจ้ายังมีเมตตาอยู่
Hey man, I want my car back. You better haul over here ASAP or I'm putting the word out on you. And that means no more racing till I say so. Get over here, now.
ไม่ใช่เลเชลหัวเสียแล้วว่ามันบอกว่าอะไรวะเอารถของฉันคืนมานะไม่มีการแข่งแถวนี้แล้ว ฉะนั้นนายเอารถของฉันมาเดี๋ยวนี้ เกินไปโอเคก็อยากได้ตังค์อะ ทำไงได้อะ นะ มันอยากได้ตังค์อะ มา ถึงแล้วอันนี้คือdealership นะครับผม โอเคเราจะมาเจอกันใน part 2กันนะครับผม <laughs> สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ